สวัสดีครับ ผม Newtruck Thailand นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับฝนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับรถเป็น TFR อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับกระแส TFR นะครับมาแรงสุดๆเลย แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆชอบ TFR กันนะครับ ก็เลยหา TFR มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับรถ TFR เป็นคันสีน้ำเงินนะครับ ต้องบอกว่าคันภายนอกนี่สวยมากๆ สีก็สะดุดตามากๆนะครับผม แล้วก็การตกแต่งก็เป็นแบบสไตล์แบบอเมริกันเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกันครับว่าคันนี้เขาทำอะไรบ้างและเป็น step ไหนอะไรไงครับผม โอเคครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผมครับเปียกหมูกระจายครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับ ครับผมพี่เปียก
ครับผม
พี่เปียกคันนี้เป็นตัวไหนปีไหนพี่
ปีเก้าสองครับ TFR ปีเก้าสอง
ปีเก้าสองเนาะ
ครับผม
โอเคพี่ด้านนอกสีนี่เป็นสีแนวไหนพี่
เป็นสีน้ำเงินแก้วพี่เป็นสีรถซิ่งครับผมสี
อ๋อเป็นน้ำเงินแก้วเนาะ โอ้
สั่งสั่งอู่
ผสมเองป่ะหรือว่า
อู่ ใช่อู่ปัญญา
อู่ปัญญา
ครับผมอู่ปัญญาสายห้าพี่
อ๋อครับผมนี่
อู่ปัญญาเซอร์วิส
ดูเงาดูแบบ
เงา
สวยมากๆ
<laughs> มีคนชมเยอะเลยสี
<laughs> เนาะ ก็คือแบบเป็นสไตล์อเมริกันเลยเนาะ
ใช่ คาร์บอนมันเอาแนว
หล่อมาก
clean ๆเลยพี่
ใช่ใช่ดู clean มากเลยอ่ะ เออ
<laughs>
โอเค ด้านตัวหน้าได้แปลงจากตัวไหนมาพี่
แปลงครับแปลงมันแปลยิ้มครับปีเป็นน่าจะเป็นหน้าย้อยปีเก้าห้าเก้าหกครับพี่น่าจะประมาณนั้นนะ
อ๋อ หน้าย้อย อ๋อ ก็เป็นไฟเป็นตาเพชรหมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ใส่ตาเพชรหมด
นี่ กระจังหน้าด้วย อันนี้เป็นได้มาชุดเท่าไหร่พี่ที่ทำ
ชุดนี้มันซื้อยกชุดมาเลยประมาณก็เกือบเกือบหมื่นนะพี่
เกือบเกือบหมื่นเนาะ
อ่าซื้อจากพี่อ่าเขาอยู่ชลบุรี
อืม ก็คือมีนี่ด้วยกันชนด้วยป่ะหรือว่าทั้งชุดหน้าเลย
ใช่ครับรวมกันชนใหม่หมดเลยครับผมกันชนมันจะเป็นของดากอนนะพี่
อืม อ๋อ เป็นจนดากอนมาแปลงใส่เนาะ
ใช่ มันเป็นตัวตัวผมก็เรียกรุ่นมันไม่ถูก
<laughs> อืม
<laughs>
ก็มีเว้าเพื่อให้ต่อ
ใช่มันใส่ไม่ได้มันต้องตัดทิ้ง <laughs> ใช่อินเตอร์มันใหญ่
อินเตอร์ เพราะว่าอินเตอร์มันใหญ่ขึ้นนะนะ <laughs> อินเตอร์ตัวนี้เป็นของตัวไหน
มันเอ่ออินเตอร์ตัวนี้มันช่างแบงค์เขาอู่จอนาทีเขาใส่ให้มันมันเป็นตัวอินเตอร์ตัวใหญ่พี่มันโบตัวใหญ่
อ๋ อ อืม นี่ โอเคครับ แล้วไล่มาดูด้านล้อพี่ ล้อตัวนี้ใช้เป็นตัวไหน
ล้อมันเป็นล้ออ่าล้อสติ๊ดพี่จีโวล
โอ้
อีอะไรนะอีโมชั่นอะไรนี่แหละพี่
อันนี้ใส่ในรถเก๋งปะที่เขาใส่กัน
ใช่มันอยู่ในพวกอ่าซุปเปอร์คาร์พวกอะไรพวกจี
เนาะ เซฟิโล เนาะ
ที อาร์ อะไรพวกเนี้ย
อ๋อพวก จี ที อาร์ เนาะ เพราะว่ารถกระบะไม่ค่อยใส่กันแนวนี้เนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรอ่ะ
เนาะ มีน้อยมากๆที่ใส่แนวนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่อันนี้ล้อเป็นขอบยี่สิบป่ะพี่
ขอบสิบแปดครับ
อ๋อเป็นสิบแปดเหรอแต่ดูมันดูกว้างเนาะ
อ่าครับผม ใช่ขอบสิบแปด
ดูดูกว้างมากเลย อันนี้ได้ชุดเท่าไหร่พี่ได้มา
ชุดนี้นะสองหมื่นกว่าบาทพี่ประมาณสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นกว่าบาท อืมก็
ประมาณนั้น
ไม่แพงเท่าไหร่นะพี่เนาะ
มันไม่แพงเท่าไหร่ครับ
อืม ด้านล้อหน้าก็มีเบรกอันนี้เป็นจานอะไรพี่
ใช่เบรก เบรกรีบใส่อะพี่รีบใส่มาหาพี่ต้องใส่ช่างใส่สลับจานผิดด้วย
อ๋อรีบ อ๋อ
<laughs> อะไรเอาไปก่อนหนูหัวมันไม่ทันละ
อ๋อ ว่าตอนนี้ที่พี่บอกว่ามันถอดไปแล้วเนาะใช่ป่ะ
ใช่ที่ถอดไปผมรีบใส่มาเนี่ยรีบมาถ่ายพี่นี่แหละ
เออ นี่ เบรกก็เป็นเอเลสนะพี่อันนี้ชุดเท่าไหร่พี่
ใช่ครับผม หก pot ไอ้ตัวนี้มันหก pot พี่
หกพอร์ต
หก pot ตัวนี้มันเป็นงานสร้างของน่าจะเป็นของไต้หวันนะพี่ฮะแต่ก็โอเคมันก็เหมือนจริงอ่ะเหมือนแท้นะพี่
อ๋อ ก็เหมือนแท้
ครับผมแต่แค่หลายตังค์อยู่เหมือนกัน
อันนี้บอกได้ไหมเท่าไหร่พี่
<laughs> ก็อยู่ประมาณรวมใส่รวมอะไรเบ็ดเสร็จก็อยู่ห้าหกหมื่นแล้วพี่
โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อืม แต่ใส่แล้วมันก็
ก็ได้
เข้าเนาะเข้ากับล้อเข้ากับรถ
ใช่ครับผม
มันดูแบบ สุดอะพี่แล้วยางตัวนี้ยางมันของอะไรพี่
ยาง เอ ดี ศูนย์แปดครับ
อ๋อ เอ ดี ศูนย์แปด
ครับผม
ลายครับ เอ ดี มันสวยอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แล้วหน้ายางมันจะกว้างแบบว่า
ใช่หน้ามันตั้งพี่
คุมคุมแม็กเลยนะแบบว่าเราไม่ต้องกลัวแบบไปขูดแน่นอน
ถูกต้อง ใช่ครับผม หน้ามันตั้ง
อืม หล่อ
อืม
โอเคครับผมด้านล้อหลังก็เหมือนกันเนาะเหมือนกันล้อหลังก็อ๋อยังไม่ได้แปลงเนาะ
เหมือนกันครับ ยัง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 
<laughs> ก็เป็นเบรกดัมเหมือนเดิมอยู่ด้านช่วงล่างทำยังไงพี่
ยัง ช่วงล่างก็จะเป็นช่างพงเซอร์วิส
อ๋อเป็นดัดแหนบเหรอ
ก็มีช่างแบงก์ก็จะดัดแหนบจัดทรงอะไรพวกนี้
อ๋อ นี่
ช่วงช่วงล่างข้างหน้าก็จะเป็นอู่ช่างพง
อ๋อช่างพง
ช่วงพวกลูกยางลูกหมากอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
อู่ช่างพง
อืม
อ่า
แต่สะดุดตาล้อมากเลยครับผม
<laughs> สีก็จะเป็นอู่ปัญญาเซอร์วิสสายห้า
เนาะ สีเงาแบบ
ครับผม
เข้มสวยเงามากเลยอ่ะ นี่ครับผม อันนี้สี ราคาทำไปประมาณเท่าไหร่พี่
ของผมมันสามหมื่นห้าพี่ทั้งคันเลยนะเก็บทั้งคันเลย
ปรับผูกอย่างนี้ด้วยป่ะพี่
ปะผุมีคันหน้าเปลี่ยนใหม่สองสองอันมันผุก็ยกทิ้งไปแล้วก็เลาะเปลี่ยน
โห อ๋อ สามหมื่นห้าคือทั้งหมดเลยนะ
คานใหม่ไป สามหมื่นห้าทั้งหมด
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะพี่นะถือว่าไม่แพง
ครับผมไม่แพงพี่เพราะว่ามันทำทั้งคันทั้งนงในทำหมดเลยนะสีทั้งนงในทำหมด
อืม ก็เหมือนรถใหม่เลยตอนเนี้ยใช่
ใช่ เก็บ
นี่
รายละเอียดหมดเลย
โอเคด้าน ไฟท้าย
ไฟท้ายก็จะเป็น
อันนี้เป็นตัวแนวตัวไหนพี่เพราะว่า
แอล อีดีตัวจะเป็นติดตัวตัวซิ่งหน่อย
คลิปก่อนหน้าเห็นคันนึงเขาใส่เขา
<laughs> อ๋อใช่
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนเพราะตัว
อันนี้
น่าเป็นเป็นตัว แอล อี ดี เนาะ
ใช่ครับผม
มันดูสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ได้มาชุดเท่าไหร่พี่ไฟ
ไฟ น่าจะประมาณเกือบสองพันนะพี่ชุดเนี้ย
อืม
สองพันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สองพัน แต่ใส่แล้วมันหล่อขึ้นนะพี่เนาะ
ประมาณนี้ ใช่ครับผม
ดูแบบ
อันนี้สองพัน
ทันสมัยขึ้นเนาะ นี่
แบตยังไม่มีกล่องใส่เลยพี่ <laughs> ระวังมาก่อน
<laughs> แบต <laughs> ก็มีย้ายแบตมาข้างหลังด้วยนี่
ครับผม
ดูคลีนดูสะอาดตามากดูแบบใช้งานแล้วมันไม่เบื่อนะพี่เนาะ
<laughs>
เออ โอเคครับ ภายนอกช่วงล่างก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป
ครับผม ครับผม
ดูในห้องโดยสารเลยพี่
ได้ครับผม
ครับ ผมเปิดครับ โอเค
ในสายก็จะประมาณนี้
อันนี้ภายในมีอะไรบ้างครับผม
ก็มีอ่า วัดรอบก็จะเป็นของไพวอตพี่ ทีแรกมันเป็นของออโต้มิเตอร์นี่มันใหญ่
อ๋อ วัดรอบไพวอต
<laughs> มันใหญ่ก็เดี๋ยวจะย้ายตั้งใหม่ไง
อ๋อก็มี
แล้วก็ชุดนู้นก็จะเป็นของออโต้มิเตอร์เป็นก็ของแท้หน่อย
มี อ๋อ วัดบูทวัดโวลต์แล้วก็ความร้อนนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
ก็จัดเรียงแบบคล้ายๆแนวอเมริกันนะพี่นะแบบว่าไม่เพราะว่าปกติเราจะไปไฟฝั่งนู้นเนาะเป็นแบ่บดิฟฟี่อะประมาณดิฟฟี่
ใช่ ใช อันนั้นมันเยอะจัดไงพี่ <laughs> มันรก
เนาะ แต่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วก็มีพวงมาลัยนาดี้
ใช่พวงมาลัยแท้ดาดี้ครับผม
อันนี้เป็นแท้เลยเนาะ โอ้อันนี้เป็นไม้ป่ะพี่ที่จัด
ไม้ครับไม้ครับไม้
โอ้โหดูแบบคลาสสิกมากเลยเนาะ
ใช่ ปุ่มกดมันยังไม่เหมือนกันเลยพี่ปุ่มกดมันจะอ่า
อืม หล่อมาก
ก็จะมีเบาะอ่า
มีเบาะเนาะ
เบาะ
อันนี้เป็นเบาะของ Recaro
ก็ริคาโดอ่าครับผม ก็จะเป็นเบาะแท้หน่อย
เป็นเบาะ Recaro แท้เนาะ อืม
อ่า ตะข่าย
อันนี้ได้มาชุดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ชุดนี้มันหมื่นห้าพี่
หมื่นห้า
ครับผม
อืมเป็นหัวตะข่ายเนาะ
ครับผม
ก็นั่งสบายดีนะพี่นะผมว่านะมันนุ่มกว่า
สบายพี่สบายมันมันมันกระชับ มันตรงรุ่นมันด้วยแหละพี่เรื่องเรื่อง <laughs> มันตรงรุ่นกัน
นะ <laughs> เออสวยมาก อืม โอเคภายในก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องหน่อยพี่
ครับผม สวิตช์ burn โบราณเลยพี่
อ๋อมี <laughs> นี่
<laughs> สวิตช์ burn ยังวะ
เป็นก๊อกเนาะ <laughs> ใช้เป็นก๊อก ผมว่ามันดีกว่านะเป็นก๊อกมันชัวร์กว่า ภายในห้องเครื่องนี่สุดมากๆเลยพี่เนาะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวให้พี่ค่อยๆไล่ไปครับด้านเทอร์โบ
อ่าโฮเซต
อันนี้เป็นตัวไหนพี่
เอช เอ็กซ์ สี่สิบครับ
อ๋อก็ตัวนี้เห็นใช้กันเยอะนะพวกสีมาใช้กันเยอะอยู่
ครับผม เอ่อโครงหลังเบอร์ห้าสิบ
อืมโครงหลังห้าสิบ
ครับผม ท่อสามนิ้ว
อ๋อ <laughs>
<laughs> ท่อจะใหญ่หน่อย ท่อ
โห คือแบบไอเสียออกเร็วมากเลยนะพี่นะ อืม อันนี้บูทเท่าไหร่พี่คันนี้
บูทสามสิบเองพี่เพราะว่าเครื่องข้างในผมยังไม่ได้ทำมัน
อ๋อคือภายในไม่ได้แกะ
แล้วก็ปั๊มยังปั๊มเดิมอยู่พี่ ยัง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 ใช้
อ๋อ
step เดิมอยู่
คือแบบเอาเอา <laughs> เอาใช้งานให้ได้ก่อนเนาะ
ขับเล่นก่อน <laughs> ใช่ครับผมใช้งานให้ได้ก่อน
เดี๋ยวกลัวมันจะแบบ
ใช่เดี๋ยว
ไปแล้วก่อนนะเครื่องนะพี่นะ
ถูกต้อง
งั้นต้องถ้าเกิดจะปรับบูทเพิ่มเราต้องไล่ภายในเพิ่มใหม่เนาะ
ใช่ต้องไล่ใหม่ต้องไล่ปั๊มไล่อะไรใหม่
เพราะเครื่องมันจะทนไม่ไหว
ครับผม อันนี้เดิมเดิมเดิมเครื่องเดิมหมดเลยยังไม่ได้ทำอะไรไปเลย
นี่ อื
เปลี่ยนแค่หัวฉีดดูใหญ่หน่อยเดียว
มแค่รอบข้างอย่างเดียว อ๋อเปลี่ยนหัวฉีดรูใหญ่
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีอินเตอร์ตัวนี้เป็นงานที่ไหนพี่
อินเตอร์ของช่างแบงค์ครับพี่อู่เนี่ยนี่ช่าง
อ๋อช่างแบงค์ อ๋อช่างแบงค์นี่เนาะ
อู่จอนาทีครับผมแบงค์หลักห้าพี่
อืม คือทำอินเตอร์
ทั้งหมดเลยทั้งเทอร์โบอะไรของเขาครับผม
มนงมะน้ำครบเลยนะเป็นชุด
เก็บสายไฟห้องเครื่องอะไรพวกนี้
อ๋อที่เดียวจบเลยเนาะ
ของช่างแบงค์หมดเลยครับ ที่เดียวคนเดียวทำหมดเลย
อืม ตรงอินไดดีเป็นกล่องนี้สวยมากเลยเนาะเป็นกล่อง
มะหนุ่มมะน้ำครับผม อันนี้เขาเขาเขาก็ออกแบบมาเองครับพี่ปกติเขาจะเป็นเขาบุบกันใช่ไหมเพื่อเผื่อปั๊มสิบสองมิล
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่อันนี้ผมก็เลยบอกเอาเรียบๆธรรมดา
อืม ก็ดูแบบโอเคอยู่พี่ อืม แค่นี้ก็สุดแล้วพี่แค่
<laughs>
เหลือทำภายในเครื่องอีกนิดนึงก็สุดกว่านี้แล้ว
ใช่
ราคาภายในเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
โอ้โหภายใน
เท่าไหร่ได้เอาแบบหลักๆอะไรเงี้ยพี่หลักก็ได้จะได้แบบ
คร่าวๆเหรอ คร่าวๆ
เผื่อเพื่อนอยาก
เป็นแสนนะพี่
เป็นแสนเนาะ
เบ็ดเสร็จนะครับผมเพราะมันเดินมันกระจุกกระจิกมันเยอะเก็บ
คันนี้นี่เก็บทีเดียวว่าพี่หรือว่าค่อยๆไปเรื่อย
ก็เรื่อยๆพี่ประมาณซื้อรถมา ได้เดือนหนึ่งเดือนทำสีเดือนหนึ่งทำสีประมาณเกือบเดือนหนึ่ง
ๆอ๋อ
แล้วก็มาที่เหลือก็มายกใส่
อ๋อ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จ
ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าคันนี้ก็เพิ่งจะเห็นลงในเฟซเนาะใช่
<laughs> ใช่เพิ่งจะเห็นใช่เพิ่งจะเห็น
เฮ้ยพอเห็นปุ๊บโอ้โห สีโดน
เพราะว่าทำสีเสร็จก็ถึงจะลงใช่ไหม
อืมนี่ โอเคพี่มี
ซื้อตัวรถมาเจ็ดหมื่นกว่าบาท <laughs> แต่
รถเจ็ดหมื่นแต่แต่งไปแสนกว่า <laughs> เกือบสองแสน
สองแสนบาทแล้วพี่
<laughs> ทั้งคันนี่เกือบสองแสนนะพี่เนาะอืม
ใช่
ทำไมถึงอยากแต่งรถแนวนี้พี่
ชอบพี่
ก็ชอบอยู่แล้วด้วย
ชอบอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
จริงๆมันชอบมันตั้งนานแล้วเตรียมมาที่บ้านก็มีคันหนึ่งแต่มันเป็นรถใช้งานไง
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ก็เลย
ก็เลยซื้อเพิ่มมาอีกคันหนึ่งเพื่อแต่งไว้
ซื้อมาใช่
ไว้โชว์ไว้ขับเล่นอะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ผมว่ามันก็มีเสน่ห์นะรถพวกนี้มัน
แล้วแล้ว
ไม่ไม่เหมือนกันอะแต่ละคัน
ใช่พี่
นะ เพราะถ้าเป็นพวก รถรุ่นใหม่ๆ
อ๋อ All New มันมันแต่งแล้วก็เหมือนใช่มันแต่งแล้วมัน
มันก็จะ มันก็ step เดียวกันหมดใช่ไหมพี่
step เดียวกันหมด
อืมอย่างเงี้ยก็
ก็มีที่บ้าน
บางคนอีกอย่างก็อันนี้หน่อยนู้นคนละอย่างกันอันนี้
step เดียวกันหมด ใช่ครับ
แล้วแต่บางคนนะพี่ โอเค สำหรับพี่ก็มีกลุ่มด้วยใช่ไหมพี่
มีครับมีกลุ่มหมูกระจายพี่
อ่า อันนี้เป็นกลุ่ม
เป็น ผมเป็น
แนวไหนพี่
เป็นก็แนวรถพวกเนี้ยรถอ่า
อ๋อ
แนวสายบุญนะพี่
อ๋อเป็นแนวสายบุญทำบุญซะมากกว่านะพี่เนาะ
ครับผมสายบุญเยอะ
กลุ่มนี้เปิดมานานยังครับพี่
ก็หลายปีแล้วพี่ประมาณห้าหกปีแล้วถ้ามีรถสี่ร้อยกว่าคัน
อ๋อ โอ้สี่ร้อยกว่าคันแล้วเนาะ
ครับผม สี่ร้อยกว่าคัน
คือเอาสมาชิกแต่ไม่เอาแบบคนเข้ามาแบบอย่างเงี้ยเนาะเราเอาแค่สมาชิก
ใช่พี่ก็แล้วแต่คนสมัครใจอยู่พี่บางคนมาแล้วออกก็มีเยอะ
อืม <laughs> เราเน้นทำบุญนะพี่นะอืม
ใช่เน้นทำบุญ บางคนเขามาทางสายซิ่งเราก็มันไม่เราก็ไม่ได้ไอ้นั่นไง
ใช่
ก็ออกไปก็มีเขาชอบบางคนแบบชอบแบบแนวสายซิ่งต้องไปบู๊อย่างเดียว
อืม อืม <laughs> ผมว่าเดี๋ยวเนี้ยคนชอบแบบ มองในแง่ลบนะพวกรถอะผมว่า
<laughs> ใช่
ถ้ากดถ้าเกิดมีพวกกลุ่มที่ว่าแบบสายบุญเยอะๆมันก็จะทำให้รถแบบ
นี่วันที่สิบแปดตุลาก็จะไปทำบุญอีกที่วัดหนองตะไลสุพรรณบุรี
ดูดีขึ้น อืม อืม ก็เห็นทำบุญกันบ่อยนะกลุ่มพี่ <laughs> เนาะ
บ่อยบ่อยพี่ทุกปีทุกปีกฐินไปทุกปีครับ
อืม
สนามก็ไปเรื่อยสนามก็ไปอยู่
ใช่ นี่
สนาม
คันนี้นี่ติดตามที่ไหนได้บ้างจะมีจะมีไปวิ่งอะไรอย่างนี้ไหมพี่
ก็มีแต่ยังไม่ได้ไปเลยนี่จะว่าจะไปวันเสาร์เนี่ยเสาร์หน้าเนี่ย
อ๋อเสาร์หน้านะว่าจะไปลอง
เดี๋ยวไปเจอไปเจอกันก็ได้เสาร์หน้า
<laughs> โอเคครับพี่
อาจจะเป็นแนวใหม่ก็ได้นะเสาร์หน้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวสำหรับคันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะพี่เดี๋ยวให้พี่เปียกฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับพี่
ได้ครับผม อย่าลืมฝากกลุ่มฝากร้านด้วยแล้วกันครับผม
ครับผม
ถ้ามีร้านอู่อู่จอนาทียนต์อ่าบ้านแพ้วครับผมหลักห้า
อ๋อบ้านแพ้ว ครับผม
ครับผม แล้วก็อู่สี อู่ปัญญา ช่างสีสายห้าแล้วก็อู่ช่วงล่าง
อ๋อ
ลูกหมากโชคอะไรช่างพง
ช่างพง
ช่างพงสวิตอยู่เทียนดัดครับผม
ครับอ๋ออืม
แล้วก็ร้านยางแม็กที่ใส่ยางให้ผม
ครับ
ประจำ ไอ คิว Speed Match สายห้า
โอเค
ร้านดังพี่
นี่
<laughs> เฟซเปียกหมูกระจายครับ รู้จัก
รู้จักกันอยู่นะพี่เนาะโอเค
รู้จักเยอะ <laughs> ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb.